ปัญหาแบบนี้ทุกคนว่าจะแก้ได้ไหมครับคันนี้นะครับพี่เจ้าของรถให้โจทย์มาว่านะครับอยากจะได้สภาพรถที่ใหม่ขึ้นดูดีขึ้นนะครับและนี่ก็คือสภาพตอนที่มาของรถคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าจะเป็นช่วงล่างรถแบบนี้นะครับดูครับสภาพโทรมมากๆเลยนะครับทุกคนคิดว่ามาที่ เอ็ม ดี Clinic เราจะแก้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับคันนี้นะครับผมบอกไอ้พี่ก็ทำทั้งหมดนะครับสามรายการนะครับมีสปาทำความสะอาดภายในนะครับอันนี้คือรายการที่หนึ่งนะครับดูครับตามพรมพื้นพรมหลังคาตามเบาะนะครับเราถอดมาซักมาทำความสะอาดหมดเลยนะครับแต่ว่าติดปัญหาตรงที่เบาะรถนะครับมันเหะมันพังหมดเลยนะครับเราทำความสะอาดได้แต่มันไม่ใหม่แน่นอนนะครับเลยเสนอพี่เขานะครับว่าหุ้มเบาะหนังไปด้วยเลยไหมนะครับพี่เขาว่าตกลงครับอ่านี่คือรายการที่สองนะครับดูครับชิ้นส่วนภายในอะไรนะครับเราจะถอดมาซักมาทำความสะอาดหมดเลยนะครับดูครับตามคอนโทรลกลางคอนโทรลเกียร์นะครับทำได้หมดเลยหรือหมดชาทุกจุดนะครับดูครับพรมพื้นนะครับอันนี้เราซักไปทั้งหมดนะครับหกรอบนะครับกว่าจะสะอาดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสะอาดแค่ไหนนะครับและก็อันนี้คือรายการที่สามนะครับก็คือพ่นกันสนิมช่วงล่างแบบพื้นดำพรีเมียมนะครับดูครับมาที่ เอ็ม ดี คลินิกนะครับเราจะสปาช่วงล่างแบบละเอียดก่อนนะครับเก็บให้หมดทุกจุดนะครับบอกเลยนะครับว่ามาพ่นกันสนิมที่นี่นะครับได้มากกว่ากันสนิมแน่นอนนะครับดูครับตามท่อตามเกียร์ตามชิ้นส่วนอลูมิเนียมที่เป็นคราบสนิมแดงแบบนี้นะครับเราจะเอาออกให้หมดเลยนะครับดูครับตามแผ่นกันความร้อนนะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเสร็จนะครับไม่รู้ใหม่ไม่ใหม่นะครับอยากให้เพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบนะครับว่าที่ เอ็ม ดี คลินิกจะทำได้ขนาดไหนและก็ทำได้จริงไหมนะครับผมบอกนะครับว่าตอนนี้นะครับที่ เอ็ม ดี คลินิกของเรานะครับมีสามสาขานะครับสาขาสุราษฎร์ธานีและก็สาขาใหญ่และก็อีกสาขาหนึ่งคือสาขาที่จังหวัดกรุงเทพนะครับอยู่ที่พระรามสองนะครับไม่แปลกเลยนะครับที่ผมจะพากคลิปเป็นภาษากลางนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเราได้เปิดสาขาที่กรุงเทพเลยด้วยนะครับถ้าพากภาษาใต้นะครับฟังไม่รู้เรื่องแน่นอนนะครับดูครับสนิมอะไรนะครับเราจะขัดจะเจียออกให้หมดเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้น้ำยาหยุดสนิมให้ด้วยนะครับเห็นนะมาที่ เอ็ม ดี คลินิกนะครับได้มากกว่างานกันสนิมแน่นอนนะครับเพราะทีนี้นะครับจะพ่นกันสนิมและก็ทำให้ช่วงล่างสวยดูดีดูหล่อขึ้นด้วยนะครับดูครับน้ำยากันสนิมตัวนี้นะครับเป็นสูตรอะคริลิกเรซินนะครับทนต่อทุกสภาพอากาศสภาพแวดล้อมนะครับเป็นสูตรดำเงานะครับพ่นเสร็จแล้วนะครับแห้งทันทีทันใดนะครับมาตอนเช้าตอนเย็นกลับได้เลยนะครับถ้าพ่นกันสนิมอย่างเดียวนะครับดูครับพ่นแล้วจะดำเงาฉ่ำๆนะครับและนี่ก็คือสภาพช่วงล่างตอนที่มาอันนี้คือหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับดูครับเหมือนกับรถคนละคันเลยใช่ไหมครับเหลือเชื่อใช่ไหมครับอันนี้แค่สภาพช่วงล่างเฉยๆนะครับแสดงว่าเราทำผ่านไปแล้วหนึ่งรายการนะครับคือช่วงล่างเราสามารถทำให้ใหม่ขึ้นได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันต่อนะครับว่าได้ใหม่ขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับและเพื่อนๆที่ดูทางบ้านอยู่ตอนนี้นะครับคิดว่าจะทำได้ไหมนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับผมบอกเลยว่าให้ดูคลิปให้จบก่อนนะครับว่าจะทำได้สักแค่ไหนเหมือนที่คุยเหมือนที่โม้ไว้ป่านะครับอันนี้คือรื้อพรมออกไปซักเลยนะครับก็อยู่ในขั้นตอนนะครับ การทำความสะอาดพื้นรถนะครับหลังจากนั้นนะครับทำความสะอาดอะไรเสร็จเลยนะครับก็นำพรมพื้นที่ซักเสร็จเลยนะครับกลับมาปูให้เหมือนเดิมนะครับนี่แล้วก็ชิ้นส่วนภายในทุกชิ้นนะครับถอดออกมาซักแล้วก็ใส่กลับให้เหมือนเดิมหมดเลยนะครับอันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการล้างสีนะครับล้างสีนี่ก็ล้างให้กับโฟมสลายคราบของแบรนด์ เอ็ม ดี นะครับดูครับโฟมหนานุ่มมากนะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับจะพร้อมเคลือบสีไปในตัวขจัดคราบได้ดีมากนะครับดังสมคำล่ำลือของแบรนด์ เอ็ม ดี แน่นอนครับผมนี่ฉีดปุ๊บนะครับแล้วก็ใช้แปรง detailing ใช้ผ้าขัดได้เลยครับตามทรงตามโซ่นะครับเก็บให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆคงจะตื่นเต้นใช่ไหมครับว่าคันนี้นะครับพอทำเสร็จแล้วจะดูดีขึ้นแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันเลยครับโอ้ทุกคนอันนี้คือหลังจากที่เราสปาทำความสะอาดภายในเสร็จแล้วนะครับแล้วก็หุ้มเบาะใหม่เสร็จแล้วนะครับดูครับรถคันนี้นะครับพอทำเสร็จนะครับไม่ต่างอะไรจากรถป้ายแดงเลยนะครับเพื่อนๆว่าจริงไหมครับมาที่
โอ้
เอ็ม ดี คลินิกดูครับว่าเราแก้ปัญหาได้ตรงจุดได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับดูครับผมหลังคานะครับตอนที่มาคือขึ้นราดำปีนะครับตอนนี้นะครับเกลี้ยงกริบเววับนะครับอันนี้คือสีด้านนอกนะครับช่วงล่างเพื่อนๆก็เห็นแล้วว่าสุดขนาดไหนครับผม